สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่มอคคาพามาชม แปลงผักสลัดอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน เราไปดูกันเลย ไปค่ะ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะเป็น butterhead นะ นี่นะคะ butterhead สีม่วงค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Cos Hero ค่ะ นี่ Cos Hero นะคะ อันนู้นก็เป็น Cos Hero เหมือนกันค่ะ แปลงนู้นก็ Cos Hero นะคะ butterhead ม่วงเขียวนะคะ Cos Hero เยอะเลยค่ะ นี่เป็นผักอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือ butterhead นะคะ เออไม่ใช่ค่ะ Cos Hero ค่ะ พี่มอคค่าพูดผิดค่ะ อันนี้เป็น butterhead สีม่วงนะคะ น้องเป็นชั้นอนุบาลนะคะ ก็กำลังโตเลยค่ะ สวนผักสลัดของเรานะคะ ก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ขี้วัว ขี้ควาย น้ำมูลไส้เดือน แล้วก็น้ำผลไม้นะคะ ที่เรากลั่นแล้วก็หมักอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งหมดเลยค่ะ นี่ เป็นชั้นอนุบาลทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูชั้นที่โตแล้วกันค่ะ ไปค่ะ นี่คือ butterhead สีเขียวนะคะเพื่อนๆ โอ้โห น้องสวยๆเลยค่ะ เพื่อนๆดู กินกับส้มตำนะคะ สลัดผักอะไรได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆดูนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น butterhead สีม่วงนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่คนชอบนะคะ พี่โมค่าให้ดูค่ะ ดอกใหญ่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นนะคะ อันนี้เป็น Cos Hero ค่ะ ไซส์ใหญ่นะคะเพื่อนๆ น่ากินมากเลยค่ะ อร่อยนะคะ แล้วก็หวานด้วยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น mini Cos Hero นะคะ นี่ ถ้าผักอินทรีย์นะคะ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ แต่ก็ คงค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็ดูเอาเลยค่ะ อือหือบรอกโคลีเขียวก็น่ากินนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ บัตเตอร์เฮด ใครชอบแบบไหนอะไรยังไงบอกนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเฟอร์รี่ค่ะ ใครรักสุขภาพนะคะ ก็เอาไปปั่นได้เลยค่ะเพื่อนๆ น้องอวบอ้วนมากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะให้น้ำน้องนะคะ ปกติธรรมดาเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเยอะนะคะ นี่เป็นเวลาประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะ อ่าก็มีตัดไปมั่งแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็จะให้น้ำน้องแบบนี้เลย สวยๆเลยค่ะเดี๋ยวเราไปตัดผักกันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ
ตัดผักไปทำอะไรเนี่ย
เอาไปกิน แล้วก็เอาไปส่งร้านค่ะ มาถ่ายใกล้ๆตรงนี้สิ เอายัง นี่ค่ะ มินิคอร์สนะคะ ถ้าคลิปนี้ของพี่มอคค่ามีเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ช่องลามอคค่าศิษย์อาจารย์โช แชนแนลด้วยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ